สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องขวัญแชนแนลในรายการขวัญ MV นี่ก็เป็น React ตัวแรกนะคะของขวัญ MV นะคะที่เราเปลี่ยนฉากใหม่ ฉากหลังใหม่นะคะก็จะเป็นแบบ น้ำตาลเข้มแล้วก็สีขาวนะคะก็เปลี่ยนมุมใหม่มากนะคะเผื่อจะปังกว่าเดิมนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญจะมา React MV คิดฮอดบ่เซานะคะของ TheCase PTMusic นั่นเอง นะเพลงนี้ก็เพิ่งปล่อยมานะคะ จะบอกให้นะคะคนแต่งนะคะก็คือ นุเนะ PTMusic นั่นเองนะคะเจ้าของผลงานเพลงหน่อยคือหมานั่นเองจ้า ช่องเรากำลังจะทำ cover นะคะรอติดตามได้เร็วๆนี้นะคะแต่ตอนนี้ฟังมักปะหลาไปก่อนนะคะลงให้ฟังในอาทิตย์หน้านะจ๊ะอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะไม่เสียเวลาละไปชมคลิป react กันได้เลยจ้า ที่อยาก react ไม่ใช่อะไรนะคะ FC ค่ะ ตรงๆคิดฮอดบ่เซานั่นเองนะไปจ้า
เมาคืนมาสู่มือสู่คืนหูบ
เต๋อร้องอ่ะ
บ่เคยเปิดใจให้ไผเข้ามาแทนเจ้าได้เด้ ผู้บอกว่ามีคนคนหนึ่งมันคิดฮอดมันคิดฮอดเจ้าหลาย ถ้าผ่านมาได้ฟังเพลงนี้เพลงนี้อยากให้เจ้าหูไว้ มันเสียใจยังบ่เศร้า ยังเหงายังคิดทอดอ้ายบ่ลืมหอยกอดของเจ้าเด้อคำแพงยังนอนให้อยู่สุขคืนสะอื้นจนสอดแจ้งจนตาปูดตาแดงเจ้าคิดสิแนมกลับมาหาอ้ายแน่บ่น้องลา โอ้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 
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
โอ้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  หูบอกว่ายังซึมยังเศร้าจมปลักบ่ไปใส ตั้งแต่จากกันไปยังเจ็บหนักยังสาหัสเจ้าหูบ
ไม่ส่บายหรือรถล้มอะไรยังไงวะ
มันเสียใจยังบ่เศร้า ยังเหงายังคิดทอดอ้ายบ่ลืม
ไม่เห็นเจเจสักทีโอ๊ย
ของเจ้าเด้อคำแพงยังนอนให้อยู่สุขคืนสะอื้นยังสอดแจงจนตาปูดตาแดงเจ้าคิดสิแนมกลับมา
รถล้มเหรอ
หาอ้ายแน่บ่น้องลา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ประเด็นยกค่ายใช่ไหมอ๋อ อุ้ยทำไมไม่เห็นเจเจเลยอ้าวเจเจ
คิดฮอดน้อยทุนหัวของ
ขอโทษนะคะถ้าจะสวิสวา
ตั้งแต่จากกันไปบ่แม่นว่าอ้ายสิอยู่ได้ คิดฮอดเด้คิดฮอดจนลาแทบขาดใจ เจ้าไป
นี่อะไรอ่ะเอ้า
มันเสียใจยังบ่เศร้า ยังเหงายังคิดฮอดอ้ายบ่ลืมห้อยกอดของเจ้าเด้อคำแพงยังนอนให้อยู่สุขคืน ซื่นจนสอดแจงจนตาปูดตาแดงเจ้าคิดสิแนมกลับมา หา แน่บ่น้องลา โอ้
อ๋อไม่ได้มีแฟนอยู่แล้วเหรอ
หา แน่บ่น้องลา
การดื่มสุราเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ผู้ชมที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ 1 ปีต่อมา หืม
มันเสียใจยังบ่เศร้า ยังเหงายังคิดทอดอ้ายบ่ลืมอ้อย
เอ้ย ก็จบไปนะคะกับเพลงคิดฮอดบ่เซานะของ TheCase นั่นเองนะคะ TheCase นะคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube PTMusic นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพลงคิดฮอดบ่เซาด้วยนะคะฝากด้วยนะคะทุกคน นะคะสำหรับเพลงนี้ก็ความหมายของเพลงคือ คิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ยังรักเขาอยู่นะคะซึ่งเขาคนนั้นนะคะได้ ออกไปจากชีวิตเราแล้วนะคะก็จากที่เล่าเรื่องมาเลยก็จะมีผู้ชายมาตามนะคะก็แบบ ช่วงที่อยู่ด้วยกันก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะ น่าจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีเหตุการณ์รถล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็เพลงนี้เล่นยกค่ายเลยนะคะก็จะเห็นแสงดาวนะคะเห็น แสงดาวเห็นสเน็กนะคะเห็นอาร์ตี้นะคะก็ ยกค่ายเลยนะคะเกือบยกค่ายนะคะแต่ไม่เห็นวงซีดนะคะก็ เพลงนี้นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ขอให้ถึง10ล้านวิว100ล้านวิวเด้อค่ะเด้อ FC จ้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มันเสียใจยังบ่เศร้า ยังเหงายังคิดทอดอ้ายบ่ลืมอ้อยกอดของเจ้าเด้อคำแพงยังนอนให้อยู่สุขคื
บ๊ายบาย
น ซ่อนจนสอดแจ้งจนตาปูดตาแดงเจ้าคิดสิน้ำกลับมา หาอ้ายแน่